แต่ต้องยอมรับนะคะว่าการไปดูคอนเสิร์ตแบบในสถานที่นั้นๆเนี่ย
อืม
โอ้ยมันตื่นเต้นเร้าใจนะ
มันได้ดูความสดๆนะ
ดูโชว์
ฮะ
ใช่
ครับ
นะแสงสีเสียงกับผู้คนด้วยไปดูอีกหนึ่งงานค่ะรอบนี้แหมเอาจริงแล้วคุณผู้ชมพาไปดูงานปั่นกันนะคะเพราะว่าปั่นที่กระทู้ที่กำลังจะถึงนี้เราเตรียมความพร้อมให้กับคุณผู้ชมแล้วแล้วคุณผู้ชมล่ะคะพร้อมกันแล้วหรือยังเพราะว่าเทศบาลเมืองกระทู้ร่วมกันกับ Nation TV และ Mitsubishi Motors นะคะขอเชิญคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรม Nation Bike Thailand 2016 ปี 3 แล้วนะคะกำลังจะปั่นกันในวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ Enjoy Together in National Bike Route at กระทู้มีความสุขไปด้วยกันแล้วก็ก่อนปั่นดูภาพ เดี๋ยวจะหิวนะก็ต้องมีอาหารกับขนมมาให้ทานกันก่อนนะคะครั้งที่แล้วนักปั่นแล้วก็ทีมงานมีกาแฟร้อนๆกับคุกกี้มาติเน่รองท้องในตอนเช้าก่อนปั่นด้วย
ฮะ
อืม
ขอบคุณนะคะ แต่ต้องแบบกินแล้วก็เว้นระยะแป๊บนึงนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวปวดท้องได้
หรือไม่ก็อย่าแบบกินไปปั่นไปอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับโอ้ยเอเดนคอปถือว่ายกต้องยกให้ว่าสามารถแล้วล่ะฮะ
<laughs>
ช่วงนี้หมดเวลาเก็บตกจากเนชั่นทั่วไทยแล้วครับช่วงต่อไปติดตามชมสรุป10ข่าวเด่นนะฮะจากนั้น 16 นาฬิกา 18 นาฬิกา 20 นาทีพบกับข่าวโดยคุณบัญชาและคุณมาพรนะครับส่วนเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ